ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเข้าสู่การประเมินสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 1 ของนางสาวอรสุดา ทองบริบูรณ์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพูน ตั้งอยู่เลขที่ 209 หมู่ที่ 6 ตำบลบางพูน ลักษณะที่ตั้งเป็นอาคารเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลบางพูน เป็นอาคารเรียน 3 ชั้น ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพูนอยู่ชั้น 3 ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพูน มีบุคลากรหนึ่งท่าน คือ นางสาวอรสุดา ทองบริบูรณ์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพูน มีลิงก์เว็บไซต์ Facebook ของศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพูน มีการรายงานข้อมูลสาธารณูปโภค และอินเทอร์เน็ตในระบบ DMIS มีผู้ใช้ Wi-Fi เฉลี่ย 20 คนต่อวัน และมีผู้เข้ารับบริการที่ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพูนเฉลี่ย 300 คนต่อเดือน และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานในระบบ DMIS ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพูน มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็นในการจัดทำแผนปฏิบัติการตำบล และนำแผนไปสู่การปฏิบัติ มีการรายงานผลและจัดทำแผนในระบบ DMIS ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลบางพูน มีนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด 80 คน แบ่งเป็นม.ต้น 40 คน ม.ปลาย 40 คน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และบันทึกการจัดการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของนักศึกษาพร้อมทั้งแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม มีนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป 77 คน คิดเป็นร้อยละ 96.25 ในภาคเรียนที่ 2/2566 มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคทั้งหมด 65 คน คิดเป็นร้อยละ 81.25 มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET และ Exam คิดเป็นร้อยละ 75 มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกการติดตามนักศึกษาขาดเรียนส่งงาน ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลามาเรียนของนักศึกษา มีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2/2567 2566 มีการจัดทำรายงานการวิจัยในชั้นเรียน เรื่องความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะ Google Classroom ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ 2/2566 คิดเป็นร้อยละ 11.25 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2566 คิดเป็นร้อยละ 81.25 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปในรายวิชาบังคับมีดังนี้ ระดับม.ต้นแบ่งเป็น 3 วิชา 1 วิชาวิทยาศาสตร์ คิดเป็นร้อยละ 51.62 วิชาสุขศึกษา พลศึกษา คิดเป็นร้อยละ 63.33 วิชาศิลปศึกษา คิดเป็นร้อยละ 60.0 ระดับม.ปลาย แบ่งเป็น 3 วิชา 1 วิชาวิทยาศาสตร์ คิดเป็นร้อยละ 83.82 วิชาสุขศึกษา พลศึกษา คิดเป็นร้อยละ 89.53 วิชาศิลปศึกษา คิดเป็นร้อยละ 89.5 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องมีทั้งหมด 4 กิจกรรม เมื่อเทียบกับเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ 100 ทุกกิจกรรม และมีการสรุปผลการดำเนินงานทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 ทุกกิจกรรม และมีการรายงานสรุปผลการดำเนินงานแบบสรุปการติดตาม และรายงานผลในระบบ DMIS ครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงานมี 7 กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 100 ทุกกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผลการดำเนินงานมีทั้งหมด 7 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนร่วมกับประชาชนในตำบลบางพูน มีการนำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติร่วมกับเทศบาลตำบลบางพูน และนำนักศึกษาเข้าร่วมบริจาคโลหิตกับศูนย์รับบริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน มีทั้งหมด 4 โครงการ 1 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 2 โครงการอบรมศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการป้องกันยาเสพติด 3 โครงการนำความรู้สู่การพัฒนาชุมชน เรียนรู้สมุนไพร ใส่ใจสุขภาพ 4 โครงการศึกษาสืบสานต่อยอดพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทุกกิจกรรมมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice มีการกำหนดแผนการดำเนินงานและนำแผนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ พร้อมทั้งมีสรุปผลเป็นรูปเล่มเอกสารและเผยแพร่ในเว็บไซต์ตำบล ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีทั้งหมด 8 งานดังนี้ 1. ได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่รับผิดชอบ งานบุคลากร งานควบคุมภายใน งานบริหารความเสี่ยง 2 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการโครงการนำความรู้สู่การพัฒนาชุมชน เรียนรู้สมุนไพร ใส่ใจสุขภาพ 3 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการโครงการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมในการป้องกันการทุจริต 4 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการโครงการศึกษาสืบสานต่อยอดและพัฒนาตามหลักปรัชญาของหลักเศรษฐกิจพอเพียง 5 ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 6 ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะทำงานถอดบทเรียนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET ชุดที่ 5 ตามคำสั่งสกร.จังหวัดปทุมธานี ที่ 69/2566 7 ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะทำงานโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำคู่มือและวางระบบการเบิกจ่ายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดปทุมธานี และสถานศึกษาในสังกัดประจำปีงบประมาณ 2567 8 ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการพิจารณาและจัดทำปรัชญาวิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ พันธกิจ เป้าประสงค์และกลยุทธ์ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปทุมธานี ขอจบการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ